สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะสวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับก่อนที่เกมการแข่งขัน MotoGP ในวันนี้ก็จะเป็นรอบ FP3 FP4 แล้วก็ Q1 Q2 จะเริ่มต้นขึ้นเรามาอุ่นเครื่องกันก่อนดีกว่านะฮะทุกคนเดี๋ยวขอย้ำนิดนึงนะครับไปติดตามรับชมทางช่องทางไหนบ้างนะครับสำหรับ FP3 FP4 Q1 Q2 จะมีการถ่ายทอดสดที่ Fox Sport ไม่แน่ใจว่าเป็น Fox 2 หรือว่า Fox 3 ในเมื่อวานมันก็จะสลับอยู่ 2 ช่องนะครับแต่ในส่วนของ Fox 1 คงจะเป็นในส่วนของ Formula 1 นะทุกคนเมื่อถึงเวลาก็ไปลองเลื่อนดูนะครับเวลาที่ผมลงไว้ก็นู่นแหละนะครับในหน้าชุมชนช่อง YouTube ช่องนี้นะครับการซ้อม FP3 น่าจะมาประมาณ 5 โมงเย็นตามเวลาในบ้านเราเนาะ โอเคครับวันนี้จะมาอุ่นเครื่องในส่วนของ 3 นักแข่งตัวเต็งที่ยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์โลกกับอีก 2 เรสที่เหลือนะฮะแน่นอนว่าโจอัน เมียร์ของ Suzuki เนี่ยก็ยืนหนึ่งมาประมาณ 80% แล้วล่ะในตอนนี้เพราะว่าเขาทิ้งห่างอันดับ 2 ก็คือรินส์แล้วก็แฟบอยู่ถึง 37 แต้มนะครับทุกคนแต่กลายเป็นว่าในเมื่อวานนี้การซ้อม 2 ครั้งที่เกิดขึ้นโจอัน เมียร์ฟอร์มหลุดไปนิดนึงนะฮะทุกคน มันหลุดได้อย่างไรนะฮะในเมื่อวานนี้เขาบอกว่า <coughs> มันเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในตอนที่เขาไปพลาดล้มทุกคนจำได้ไหมฮะโจอัน เมียร์ไปพลาดล้มแต่ก็ไม่ได้ว่าเจ็บอะไรมากมายนะครับไม่เจ็บหรอกนะก็ยังวิ่งขึ้นมาแล้วก็ไปเอารถคันที่2ลงไป แต่ตรงจุดนี้แหละฮะที่เมียเขาบอกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนนะที่ทำให้เขากดเวลาได้ไม่ดีพอทั้งที่ควรจะทำได้ดีกว่านี้นะครับคือหลังจากที่ล้มรถคันแรกล้มปุ๊บเนี่ยในช่วงนั้นมันเหลือเวลาอยู่ไม่เยอะ คือมันคงไม่มีเวลาที่จะไปปรับเซตปรับจูนอะไรมากมายนะครับก็เลยต้องรีบเอารถคันที่2ลงไปกดเวลาต่อ แล้วตอนนั้นด้วยอุณหภูมินะครับที่มันอาจจะเริ่มสูงขึ้นนะฮะเมียเขากล่าวมาอย่างนั้น ดังนั้นการเซตรถใน2คันมันไม่เหมือนกัน คันแรกเนี่ยก็อาจจะเซตอีกแบบหนึ่งในคันที่2ก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเข้าไปเนี่ยเลยทำให้ feeling ในการขับมันแตกต่างกัน เขาก็เลยไม่สามารถที่จะมีเวลาพอในการที่จะกดเวลานะครับแล้วประกอบกับในช่วงนั้น นักแข่งหลายคนโดยเฉพาะ 4 ดูคตินะฮะก็กดเวลากันมาได้ดีเหลือเกินทำให้จอห์นเมียทำเวลาได้เพียงอันดับที่ 12 นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่า มันอาจจะหลุด Q2 ไป แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า เขายังคงมีโอกาสอยู่เพราะว่าในเมื่อวานเราสังเกตเห็นไม่มีใครที่เอา soft ลงไปกดเลยนะ เข้าใจว่าใน FP3 เนี่ยบู๊กันแหลกลานแน่นอนนะครับเพื่อที่จะแย่ง อันดับให้เป็น10คันแรกใน Q2 หรือถ้าเกิดว่าโจอัน เมียร์เขาหลุดไปจริงๆเนี่ย ก็คงจะต้องไปวัดดวงใน Q1 อีก2คัน ผมก็มองว่าเขาน่าจะเอาตัวรอดได้อยู่แหละไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใน FP3 นะครับในช่วงประมาณ 5 โมงเย็นบ้านเราเนี่ยเหลืออีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย หรือต่อให้หลุด Q1 ไปจริงๆก็น่าจะกลับมาได้อยู่เพราะว่ายังมองถึงศักยภาพของตัวแข่งของ Suzuki เนี่ย ไม่น่าจะเลวร้ายถึงขนาดนั้นใช่ไหมฮะรวมทั้งในส่วนของ สไตล์การขับของโจอัน เมียร์เองเนี่ยที่ วิเคราะห์ดูในเมื่อวานเนี่ย แต่มันพลาดก็เพราะว่าเหตุผลที่เขายกมาอ้างมันก็สมเหตุสมผลนะทุกคนเพราะว่าทีมก็ไม่มีเวลามากมายใช่ไหมล้มปุ๊บวิ่งเข้ามาปุ๊บก็แป๊บเดียวก็เอารถลงไปกดเวลากันต่อเนื่องมันเลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนตรงนี้นะทุกคน <coughs> อีกคนนึงนะครับอาเล็กลินก็อาจจะทำผลงานได้ต้องเรียกว่าพอใช้ดีกว่านะฮะกับอันดับที่9อยู่กลางๆกลุ่ม แต่รินก็ให้เหตุผลนะฮะว่าทำไมฟอร์มถึงออกมาประมาณนี้ตัวเขาเองก็พอใจอยู่นั่นแหละกับตัวเลขเวลาที่เกิดขึ้น แต่เขาบอกว่ามีการทดลองบางสิ่งบางอย่างเป็นสิ่งใหม่ๆที่ทางตัวเขาและทีมเนี่ยยังไม่ได้ลองในสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วมัวแต่ไปยุ่งไปวุ่นวายอยู่กับ สนามเปียกใช่ไหมฮะเซ็ตยางฝนเนี่ยลงกันกระจัดกระจายวุ่นวายกันไปหมดมันก็เลยพลาดตรงนั้นไปดังนั้นการทดลองอะไรใหม่ๆบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่รินเขาไม่ได้ให้ข้อมูลเจาะลึกมาว่ามันคืออะไรบ้างเนี่ยก็เลยยกมาลองในการซ้อมวันแรกนะฮะตัวเลขเวลาก็เลยออกมาประมาณนี้ ผมขอกล่าวเสริมนิดนึงนะฮะทุกคนสำหรับการทดสอบทดลองอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่2อย่างนะ อย่างแรกก็คือรถแข่งคันนั้นอาจจะ ใส่เขาเรียกว่าเป็น setup วิธีการ setup ใหม่ๆลงไปหรือเปล่า หรืออาจจะใส่อุปกรณ์ชิ้นส่วนอะไรใหม่ๆลงไปหรือเปล่าอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นการทดลองนะ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของตัวนักแข่ง นักแข่งอาจจะทดลองสไตล์การขับใหม่ๆที่มันแตกต่างจากของเดิมจาก race ที่แล้วหรือเปล่า อาจจะเป็นว่า sector นี้เคยกะระยะเบรกประมาณนั้นประมาณนี้เคยเปิดคันเร่งโค้งนี้เคยไปได้เร็วเท่านั้นเท่านี้อะไรยังไงก็แล้วแต่ มันก็จะแยกออกเป็นทั้งส่วนของรถนะฮะทีมงานแล้วก็นักแข่งใช่ไหมฮะแน่นอนว่าการทดสอบทดลองแบบนี้มันอาจจะไม่ได้ตัวเลขเวลาที่ถูกอกถูกใจ FC นัก คืออาจจะไม่ได้มุ่งเน้นไปในส่วนของการเร่งกดเวลาอะไรมากมายนะฮะ การทดลองมันก็คือการทดลองอยู่วันยังค่ำเราอาจจะไม่ได้ตัวเลขที่มันสวยหรูนะครับแต่อาจจะได้ setting บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นประโยชน์กับการแข่งขันแบบยาวๆในวันอาทิตย์ก็ได้นะฮะ อีกคนนะครับก็คือฟาบิโอ ควาตาราโรนะฮะก็ คะแนนอยู่เท่ากับอาเล็กลินนะฮะ37 แต้มห่างจากโจอัน เมียร์ผู้นำสูงสุดอยู่ตอนนี้ แฟบก็บอกนะครับว่าเขาเจอปัญหาก็คือการเข้าโค้งที่มันไม่นิ่ง รถมันค่อนข้างที่จะแกว่ง ที่ผ่านมา Yamaha เนี่ยจุดแข็งของเขาก็คือความเร็วในโค้งความเสถียรความนิ่งในโค้ง แล้วก็สไตล์การขับของเขาด้วยนะครับเขาก็บอกว่าในปี 2019 เนี่ยแน่นอนว่า มันเป็นสิ่งที่เขาทำได้ดีมากๆได้โดดเด่นก็คือเรื่องของความเร็วที่ไปได้เหนือกว่าทุกคนในโค้ง อันนี้ก็คงจะจริงนะเพราะว่าถ้าไม่เด็ดจริงก็คงไม่ไล่บี้มาร์ค มาร์เกซได้หลายครั้งหลายคราว ในปีที่ผ่านมา แต่ณวันนี้นะฮะมันกลายเป็นว่าตัวรถแข่ง M1 เนี่ยทำให้เขาเกิดความไม่มั่นใจรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะฮะ setting รถนะครับก็แฟบไม่ได้พูดอะไรมากมายแต่ที่เห็นเด่นชัดก็คือในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือน M1 ของแฟบจะมีการ ยกท้ายขึ้นนิดนึงนะฮะทำให้ท้ายสูงขึ้นนิดนึง แล้วก็ในเมื่อวานนี้แฟบบอกว่ามีการ ปรับให้ด้านหน้าเนี่ยเตี้ยลงไปหน่อยนึงโหลดโช้คนะโหลดหน้าหน่อยนึงแล้วก็มีการตั้งค่าเรื่องของสปริงของอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันตรงนี้หรือเปล่านะครับที่ทำให้ เสียความมั่นใจไป จะมองไปแบบว่าในสัปดาห์ที่แล้วเรายังพอเข้าใจได้นะครับว่าฝนมันมาอุณหภูมิมันต่ำ พื้น track มันไม่เป็นใจ ฟอร์มของแฟบก็เลยค่อนข้างที่จะรูดลงไปเยอะตั้งแต่วันซ้อมนะฮะยาวไปถึง qualify แล้วก็แข่งจริงเนี่ย มาคราวนี้ track ค่อนข้างเป็นใจนะฮะ อุณหภูมิโดยรวมอยู่ประมาณไม่ถึง20องศา แต่กลายเป็นว่าแฟบก็ยังไม่สามารถที่จะกดเวลาได้เลยนะครับในรอบ FP1 FP2 เนี่ย มันก็บ่งบอกชัดเจนว่ามันน่าจะเกิด อะไรขึ้นสักอย่างกับ M1 ตามที่เขาบอกไม่มากก็น้อยก็น่าจะมีส่วนแล้วนะ หรือจะเป็นในส่วนของภาวะความกดดันของนักแข่งเองนะครับที่อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ถ้าเกิดว่าเขาไม่อาจจะนำหน้าจอห์นเมียได้อย่างต่ำๆเนี่ย2อันดับขึ้นไป โอกาสที่จะลุ้นแชมป์โลกก็กลายเป็นศูนย์ในทันทีนะฮะ แฟบก็เข้าใจต้นสังกัดอยู่นั่นแหละนะในส่วนของการจัดการ บริหารงานของ Yamaha ที่อาจจะฉุกละหุกไปหน่อยเพราะว่าโควิด -19 มานะ แล้วตัวเขาเองก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่เล็กน้อย อาจจะต้องบู๊ต้องกล้าเสี่ยงกว่านี้ นะครับคงจะต้องดุดันกว่านี้คือจะต้อง เปลี่ยนแปลงไปนะฮะคือถ้าเกิดว่าเสี่ยงน้อยไปหน่อยบางทีความสำเร็จมันก็คงจะต้องห่างไกลไปทำนองนั้นใช่ไหมครับทุกคน นี่ก็คือเป็นคำให้การนะครับของ3นักแข่งที่อยู่ในหัวแถว มาร์ค วินยาเลสอีกคนหนึ่งนะครับที่อาจจะอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์อยู่ถ้าเกิดว่า Suzuki ของจวนเมียเนี่ยพลาดพลั้งอะไรยังไงไปนะฮะแต่การ qualify อย่างที่ผมบอกไปนะครับจะเริ่มต้นมาประมาณ 5 โมงเย็นในเวลาบ้านเราเนี่ย ผมเข้าใจนะครับว่า คงจะต้อง3คนนี้คงจะต้องทำผลงานให้ดีที่สุด เพื่อที่จะฉกชิงอันดับการออกสตาร์ทให้ดีวันนี้ไม่มีในส่วนของฝนของอะไรก็แล้วแต่มาเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นตัวจะชี้วัดนะครับ track มันค่อนข้างที่จะแห้ง อุณหภูมิมันก็มีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นนิดหน่อยนะครับตามพยากรณ์อากาศในบาเลนเซียเนี่ย ดังนั้น สิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาอยู่สำหรับบางคนนะฮะหรืออย่างที่แฟ๊ปที่เพิ่งพูดไปเนี่ยหรือแม้กระทั่ง Suzuki ของอเล็กลินก็ไม่รู้ว่าทดสอบทดลองอะไรไปการทดลองครั้งนี้จะเป็นบวกหรือเป็นลบ น่าสนใจนะฮะหรือแม้กระทั่งโจอัน เมียร์ ในเมื่อวานรู้สึกว่าเหมือนเอายาง hard ลงมากด อาจจะอ่านเกมยาวว่าการแข่งขันจริงๆอุณหภูมิมันน่าจะสูงนะครับในช่วงบ่ายๆของเวลาท้องถิ่นในตอนแข่งซึ่งตรงกับเวลาบ้านเราประมาณ 2 ทุ่มกว่าเนี่ย น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับอย่าลืมนะครับอย่าพลาดนะครับในเวลาประมาณ 5 โมงเย็นไปที่ Fox 2 หรือ Fox 3 นั่นแหละแล้วก็รอบ qualify ก็จะมาประมาณสักเสร็จสิ้นก็น่าจะ 3 ทุ่มกว่าๆผมอาจจะมาเจอกับทุกคนในรอบดึกประมาณ 4 ทุ่มกว่าถึง 5 ทุ่มนะฮะคืนนี้ยังไงก็รอกันหน่อยนะครับวันนี้มันเป็นการ qualify ข้อมูลมันยิ่งจะเยอะผมก็คงจะต้องใช้เวลาค่อนข้างมากพอสมควรในการเตรียมตัวในการมาเจอกับเพื่อนๆนะฮะทุกคนลากันไปก่อนดีกว่านะครับจะเจอกันคืนนี้สวัสดีทุกคนครับ